สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกพันธุ์คาริโนพันธุ์คาริโนนี่ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ อร่อยนะ มันมันลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากที่สุด มากที่สุดเท่าที่เราปลูกในสายพันธุ์ที่เรามีนะคะ พันธุ์คาริโนนี่ก็แบบ เป็นพันธุ์ที่กินง่าย รสชาติความความหวานอะ มีความหวานความเปรี้ยวมันน้อย แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นหอมมากอะกลิ่นหอมจริง อืม ก็ ถือว่าได้รับความนิยมนะคะ แม้แต่ร้านเค้กเขาก็ใช้สายพันธุ์นี้นะ ใช้พันธุ์คาริโนพันธุ์มิคุโนกะ ก็ ถ้ามิคุโนกะไม่มีเขาก็ใช้คาริโนเขาจะใช้สองสายพันธุ์เนี่ยค่ะ ร้านเค้กที่เราที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ
ปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ
พันธุ์คาริโนเป็นพันธุ์ที่ ทำง่าย เป็นพันธุ์ที่มีความ คือไม่ต้องดูแลมาก มันทนร้อนทนทนโรคทนทนร้อนทนแล้งคือทน เป็นพันธุ์ที่ทนอ่ะ หรือแม้แต่ว่าที่ที่เราปลูก มันอาจจะเป็นที่ที่ไม่ค่อยเหมาะหรือว่า
ยอดไหลเข้าข้างในนะ
มันได้รับแสงน้อย
ตรงทางสายยางเนี่ย
มันก็ยังได้นะ รสชาติมันก็ยังได้นะ ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่น รสชาติก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะ คาริโน่เนี่ย อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อดทน ถึก ลูกใหญ่ ใจถึง พึ่งได้ ช่วงเวลาที่สตรอเบอรี่พันธุ์อื่นไม่ออก หรือว่าต้องการส่งไปรษณีย์เงี้ย ถ้ามีสายพันธุ์นี้ก็คือมันไปได้ไง ไปได้ทุกที่ที่มีทางคาริโน่นี่ขาดไม่ได้นะคะ เป็นพันธุ์ที่ ไม่ต้องไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องอะไรมาก ก็ก็เลี้ยงเขาไปตามปกติ ไม่ต้องพิเศษอะไรมาก เขาก็โตของเขาได้ อืมก็เป็นเหมือนกับเป็นที่พึ่งให้เรานะ <laughs> พันธุ์คาริโนเนี่ย เนี่ยเราก็ปลูกแถวนึง มันอาจจะโดดไปโดดมานะคะ จริงๆเราปลูกตั้งแต่วันที่สิบสี่อีกเฮาหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าแถว แต่ว่าต้นกล้ามันไม่พอก็ต้องเอามาปลูกอีกเฮานี้ด้วยอีกแถวนึง เวลาเก็บก็อาจจะ ไปเก็บเฮานั้นไปเก็บเฮานี้บ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มีต้นสตรอเบอรี่ได้ปลูก ขอให้ได้ปลูก ขอให้มันมีต้นสตรอเบอรี่เนี่ย เอออยู่ที่ไหนปลูกตรงไหนก็ เออ เป็นเงินค่ะ ได้เงินนะคะ ถ้าไม่มีต้นให้ปลูกเนี่ย มันไม่ไม่มีเงินเข้ามานะ อืม ก็ขอให้ปลูกให้มันเต็ม ให้มัน เต็มทุกที่อ่ะ เพราะว่ามันต้นทุนมันมันต้องจ่ายอยู่แล้วค่าเครื่องทำความอุ่นอะไรเงี้ย มันต้องจ่ายอยู่แล้ว ถ้าเราปลูกให้เต็มพื้นที่มันก็จะดีต่อเราไง มันก็จะมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บแล้วก็มีเงินเข้ามานะ พันธุ์คาริโน่นี่ก็ ฝากชื่อเสียงเรียงนามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะ คาริโน่กลิ่นหอมอร่อยหวาน ชอบค่ะ ชอบ